Say hi วันนี้กลับมาเจอกับเจมส์สลิกอีกแล้วนะครับนะ คนดีคนเดิมในกิจกรรม Mystery Card ของ FC Online นะครับ อ่ะ วันนี้กิจกรรมเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวาน ก็ เมื่อวานวันที่ 19 แต่ไม่รู้คลิปว่าจะลงวันที่เท่าไหร่ นะ ก็เหมือนเดิมครับ เรามาดูขั้นตอนการเล่นกิจกรรมกัน อันนี้เราต้องเลือกของรางวัลที่เราอยากได้ ขั้นสูงสุดก่อน เอาเป็นใบไหนดีอ่ะ อันนี้มีเชลเอ้ย อันนี้มีมาริดด้วยอ่ะ แต่นี้มันมี L L L อ่ะ หลังๆมา L L สมกอกสมแก๊กมากเลยอ่ะ มันเป็น 5-8 ได้ 2 ใบนะครับ เอาเป็นใบนี้ก็แล้วกัน ไปครับ แล้วก็ของรางวัลพิเศษ 2 รางวัลอันดับที่ 2 เอาเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม 2 รางวัล 2 รางวัล เอาเป็น อันนี้มีสปอตไลท์นะ อันนี้โอ้โหเอานี้ ปุ๊บ ไป ขั้นตอนง่ายๆในการเล่นเลยนะครับ เพียงแค่ เรา คลิกตามบล็อกนี่เลย นะครับ กดทีละครั้งก็ได้หรือทีละ 5 ครั้งก็ได้นะครับ จนกว่าเราจะสุ่มเจอโบนัสของเราทางด้านฝั่งซ้าย นี้โบนัสเรามาครับ มาอย่างไว ซึ่งอันนี้ล้อหลอกหรือเปล่าเหมือน ธีมฮาโลวีนหรือเปล่าฮะแบบล้อหลอกล้อหลอก เอ อ่ะ ไปกันที่ฝั่งขวาบ้างแล้วกันเราพยายามกระจายความเสี่ยง <laughs> หมดกระดานเดี๋ยวรอดูนะครับว่าหมดกระดานเจมคิดว่าน่าจะมา 400,000 ถ้าเจมจำไม่ผิดนะ อันนี้เจมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ โดยคาดการบึ๊บมาบึ๊บมา อย่าเอ้ยมาครับมาจริง มาจริงมาจริงเท่ากับว่าอันนี้เราเหลือรางวัลสูงสุดละ เรากระจายความเสี่ยงฮะ มีแบบไม่เหมากระดานแล้วเราได้ไหมเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ฮะ เอ้ยเราลองไหมลองดูแบบไม่เหมากระดานไหมเผื่อจิ้มทีละอันสองอันน่ะ ฮึบ ฮึบก็คือ ขอดูใจอ่ะขอดูใจคนเราอ่ะอ่ะกดอันสุดท้ายอ่ะดูสิ อันแน่ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า อึ๊บ นั่นแน่ปะโถโถเธอออกใบท้าย โดยคาดการณ์ประมาณ 400,000 ครับ 400,000 FC ปึ๊บแล้วเราก็กดรับรางวัลตรงนี้ปั๊บถ้าเราจะเล่นอีกเราก็กดรีเซ็ตรางวัล นะจ๊ะ นี่กดครบ 30 ช่องเราจะได้ทั้งหมด 5,000M ครับมาครับของรางวัลตรงนี้นะกดรับก่อน เอาไปที่การ์ดเงินก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เรามี160นะ 160,000มาดูกันว่าจะขึ้นไปสักเท่าไหร่ แต่ดีนะ เรามี160,000พอดีนับง่ายเลยคราวนี้ บึ๊บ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 27,000นะฮะแหมจะไปนับทำไมมันก็ขึ้นโชว์ปะโถเอ้ย เปิดง่ายๆ สไตล์เจมส์สลิกเลยแล้วกันนะครับนะ กดที่แพ็คเดี๋ยวเรากดอันนี้ก่อน เอาให้คำว่าใหม่มันหายไปก่อน ปึ๊บแล้วเรากดเลือกทั้งหมดใช่ไหมเราก็ติ๊กไอ้การ์ดแบบระดับ top ออกไปก่อน โอเค ส่วนการ์ดพวกนั้นน่ะคือเราเปิดไปเลยทีเดียวมันเพราะว่ามันไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรสักเท่าไหร่ครับ ไป let's go let's go โบ มีไฟไหม มีไฟให้ชื่นใจหน่อยไหม ไป HG เฮ้ย HW อืด23 HW เป็นคาสตานเย่ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว หลามัน3อะบวก5ให้ก็ไม่ได้ อันนี้เราไล่เรียงตาม stat เลยแล้วกันนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวาเลย นะ ทีละใบเหมือนเดิม นะครับ รอบที่แล้วเจมได้ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โห ปวดหัว รอบนี้จัดให้เจมลิกหน่อยนะ อุตส่าห์ทิปไปครับ สปอตไลท์เหรอ มีปะวะ โอ้ไม่ใช่ครับ เป็นปีแคป โอ้โห เซบาสเตียนโกอาเตส 9,000M เจ็บจี๊ดเลย ไปครับ ลุยลุยลุย อุ้ย FA โอ้โห อัลเบโตโมเรโน่ครับ 1,490 N 1,500ครับ หนักนะ หนักเลยค่อนข้างหนักเลย ใบนี้ขออนุญาตแบบ2ใบรวด2ใบรวดไปเลย ดูใจคนเรา2ใบรวด เจมจ๋า เจมเล็กเองจ้า ลูกรัก อุ้ยสปอตไลท์ สปอตไลท์ โอ้โหคิมมินแจ ถ้าบวก8มาก็ลั่นอยู่อ่ะ กะอีวานบาเนก้าครับ โอ้โห โห เธอเจ็บจี๊ดเลยมัน โอ้เธออะไรมันจะขนาดนั้น เหมือนเธอหลุดออกมาจากฝัน มา2ใบสุดท้ายกับ multi-class overall 100บวกบวก5-8 นะครับนะ ก็ปีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ แต่โอกาสรวยก็มีอยู่ ขอเพียงแค่คุณออกบวก8มาเท่านั้นแหละ ปีอะไรคลาสอะไรก็ได้ ขอเป็นบวก8ไว้ก่อน มาครับทีละใบ let's go let's go ปี FA ครับ FA ไฟมา เยอรมัน CB โอ้เจโรโบเต็งบวก8มาก่อนนะโบเต็งโบเต็งไหมบัวเต็งบวก8เท่าไหร่ 54,000 ครับ ดึงดึง จึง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 ดีใจอะไรอ่ะ50,000บ้าบอจริงเชียร์ไปดีใจซะแล้ว โอ้ยตายแล้ว แต่โอเคโอเคไฟมา บวก8ด้วย ยังดียังดียังดีถือว่ายังเฟี้ยวเงาะ และใบสุดท้ายของเรานะครับ Multi Card Overall 100 100บวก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 5ถึง8ไปครับ เราไปกันแบบ A F M R ไปครับ L L ฮะ โอ้โห เปโดปอโลครับ โอ้โห วิงแบ็กจากสเปอร์นะ อ่ะ มาสรุปซะหน่อยแล้วกันนะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้ เราได้เงิน M มาทั้งหมด 27,000 M ครับ กับนักเตะตรงนี้ อ่ะ ประมาณ 60,000 ก็ประมาณ 8-9 หมื่นครับ รวมๆนะ จากกิจกรรมนี้ก็มันเป็นกิจกรรมวัดดวงใครชอบก็ไปจัดไปเล่นกันได้นะครับ กิจกรรม Halloween Mystery Card นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจมส์สลิกด้วยนะครับ